ฤกษ์ยามดี หรือว่าวันไหนดีที่สุด นะคนส่วนมากผมเห็นว่าเวลา ดูฤกษ์ยามดีนะมักจะไปดูกับพระสงฆ์หรือว่าอาจไปดูกับคนที่เขาอาจสามารถดูฤกษ์ยามดีได้ ซึ่งจริงๆก็ถ้าหากว่าคน ไม่มีใครให้ดูให้ หรือว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็คือให้ดูฤกษ์ดูยามด้วยตัวเองง่ายๆ คือหลักพระท่านจะสอนว่า ฤกษ์ดีมงคลดีนะรุ่งอรุณดี สิ่งใดดี ก็คือให้ดูวันที่เราพร้อม เช่นว่า วันนี้จะทำบุญวันนี้จะทำความดีก็ดีทุกวันนะ ไม่ได้บอกว่าวันนู้นวันนี้ไม่ดีตามหลักพระท่านสอนอย่างนี้ ก็คือดีทุกวัน ถ้าหากว่าเราคิดดีทำดีพูดดีก็วันนั้นก็เป็นดีเป็นวันดีเป็นรุ่งอรุณดีถ้าหากว่าสมมติพรุ่งนี้เป็นวันที่ไม่ดี อาจเป็นวันที่ดีแต่เราไปทำสิ่งที่ดีๆก็เป็นวันที่ดีได้ นั้นฤกษ์งามยามดีเนี่ย ให้เราดูด้วยตัวเองดีกว่า เช่นญาติพี่น้องเรารับดับสังขารเราจะเผาศพวันนู้นวันนี้ แต่ไปดูฤกษ์มันไม่ดี หรือว่าไปดูฤกษ์แล้วฤกษ์วันนู้นดีแต่ลูกเต้าเหล่าหลานจากถิ่นที่ไกล จากบ้านไกลนั่นแหละนะบางคนบุกหลานอยู่กรุงเทพ ก็พอไปดูฤกษ์งามยามดีไม่ดีก็ ยังไม่เผาก็ผัดว่าให้ลูกหลานมาก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยเผาไป งั้นก็ได้เหมือนกัน นะฤกษ์งามยามดีอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นแหละ นะไม่มี วาสนาไม่มีอะไรมาอันนี้เราหรอก นะเราทำดีก็เป็นวันดีนั่นแหละเป็นมงคลดีเป็นรุ่งอรุณดีฤกษ์ยามยามดี ถ้าเราทำไม่ดีก็เป็นวันที่ไม่ดีทุกวัน นั่นคนเราเนี่ยอย่าไป อะไรฤกษ์ยามมากมาย นะเช่นจะบรรพชาอุปสมบทจะบวชเท่าโน้นเท่านี้สึกวันโน้นวันนี้ผมไม่เคยมองตรงนี้เลยนะว่าแบบถ้าเราพร้อมวันโน้นวันนี้มันเป็นวันดีทุกวันนะ ทำไมเราไม่เปลี่ยนไอ้ฤกษ์วันยามดี ฤกษ์รุ่งอรุณดีอันนู้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีทำไมเราไม่เปลี่ยนให้มันดีทุกวันล่ะ ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีทุกวันมันจะไม่เป็นวันดีทุกวันเลยเหรอ บางคนก็คิดดีทำดีพูดดีแล้วก็กลัวมันไม่ดี เราก็เลยยึดถึงว่าอะไรมันจะเกิดก็มันเกิด ที่เราคิดดีทำดีพูดดีแล้วสิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีมันจะเกิดก็ให้เกิดไป อย่าไปอะไรมากมาย ตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละ ถ้าปัจจัยเหตุปัจจัยมันดีมันก็ดีเลย บางคนโดนด่าโดนว่าในวันที่ไม่ดีในวันดีก็มี คนโชคดีในวันที่ร้ายวันที่ฤกษ์งามยามไม่ดีก็มี นั่นก็อยู่ที่ตัวเรานะพุทธองค์บอกว่า ฤกษ์จะดียามจะดีมงคลจะดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา วันเวลาวันคืนมันก็เป็นปกติธรรมดาเนาะ วันนี้เช้าพรุ่งนี้สว่างเช้ามืดเช้ามืด วันเวลาตัวนู้น7 โมง8 โมง9 โมงวนเวียนไปตามมันก็เป็นอย่างนั้นส่วนสิ่งที่ดีๆหรือไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น นะไม่ควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรเลย